ฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์จากต้นตาลโตนดที่จะนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็คือ ฐานวิถีการทำน้ำตาลโตนด ต้นตาลโตนดนั้นเป็นต้นไม้ประจำท้องถิ่นของชุมชนบ้านไร่กร่างที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมชุมชนมากมาย แถมยังช่วยหล่อเลี้ยงและสร้างอาชีพให้แก่ชาวบ้านในชุมชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ต้นตาลโตนดมีส่วนประกอบที่สามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าให้กับชุมชน หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของบ้านไร่กร่างก็คือ น้ำตาลโตนดที่ให้รสชาติหอมหวาน อร่อยเป็นเอกลักษณ์ จะนำมาประกอบอาหารก็ดี หรือจะนำมาทำขนมก็ได้ ชาวบ้านเลยนิยมนำมาแปรรูปเพื่อเก็บไว้ใช้ในครัวเรือน อีกทั้งยังสามารถขายให้แก่ผู้ที่สนใจ และสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกด้วย จนกลายเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงอยู่ตลอดไป นายณรงค์ฤทธิ์ นินสุข หรือหนุ่ม แชมป์ของชุมชนบ้านไร่กร่างที่สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นการทำน้ำตาลโตนดแบบดั้งเดิม ทั้งยังทรงคุณค่ามาจากครอบครัวที่มีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ในด้านวิถีตาลโดยเฉพาะ ซึ่งการทำน้ำตาลโตนดนั้นเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีเสน่ห์ที่ต้องอาศัยประสบการณ์ ความรู้ความสามารถ และความชำนาญเป็นอย่างมาก หากนักท่องเที่ยวท่านใดต้องการที่จะเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำน้ำตาลโตนดจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายอย่างละเอียดได้แล้วที่นี่ ฐานเรียนรู้วิธีการทำน้ำตาลโตนด ชุมชนบ้านไร่กร่าง